มื้อนี้นนทิยามีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตำลาวของแม่ FC นะคะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่ 22 นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้ง 29 ทั้ง 52 นะคะ สุดยอดมากนะคะตำลาวของแม่ FC นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้งวดวันที่ 24 นะคะตำลาวของแม่ FC ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดนะคะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ นะคะ FC หลายๆท่านหลายๆคนก็อยากให้นนทิยาตามให้นะคะ ตอนเช้าๆนนทิยาโทรไปแม่เราบอกว่า เรา ตอนเช้าบ่ว่างนะคะ เพราะว่าลูกหลานไปโรงเรียนต้องอาบน้ำแต่งตัวให้ลูกหลานไปโรงเรียนนะคะ เพิ่นก็ ติดภารกิจของเพิ่นก็บ่ว่ากันนะคะ เพิ่นก็เลยสัญญาว่าส่งเลขให้ทางไลน์นะคะให้นนทิยาเล่าแทนนะคะก็บ่เป็นหยังนะคะ สรุปว่าแนวทางของแม่ FC เอามาลงทางช่องเฮาเป็นงวดแรกนะคะ งวดที่ผ่านมาตำลาววันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมานะคะ แนวทางของเพิ่นเพิ่นบอกว่า 10 งวดหลุด 6 งวดนะคะ งวดแรกเอามาลงช่องนี้ นะคะงวดวันที่ 22 นะคะ เพิ่นให้18 15 12 19 85 82 89 52 29 59 นะคะ ผลปรากฏว่าตำลาววันที่ 22 ที่ผ่านมาเลขออกข้างบน 252 ข้างล่างออก 92 นะคะก็เท่ากับว่าเข้าบนเข้าล่างบนเข้าตรงๆ ล่างเข้าโตกลับนะคะ สุดยอดอีหลีนะคะ แนวทางของแม่ FC นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้เป็นวันที่ 24 นะคะ ตำลาววันที่ 24 ของแม่ FC นะคะนนทิยาก็โทรไปแม่แล้วก็บ่ว่างแล้วก็ส่งให้นนทิยาเล่าแทนบ่เป็นหยังนะคะ จะให้เบื้องหลักฐานนำกันว่าแม่แล้วส่งให้เป็นแบบใดนะคะเดี๋ยวนนทิยาก็จะลอกออกมาจะอธิบายทีละขั้นตอนจะได้บ่งงนะคะเอาแบบให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ ของงวดที่ผ่านมา เพิ่น ก็ส่งให้นนทิยาเบิ่งแบบนี้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ส่งมาแบบนี้ ก็ตรงกันแล้วก็โทรสัมภาษณ์นะคะสำหรับงวดนี้นะงวดนี้เพิ่นส่งมาแบบนี้เด้อค่ะ นะ เพิ่นบอกว่าให้นนทิยาเล่าแทนนะคะ กลับด้วยวันที่ 24 นะคะนนทิยาเข้าใจ แบบว่า คิดว่าเป็นเลขบ่แม่นนะคะ อันนี้เป็นวันที่นะคะ วันที่ 24 เดือน 9 เพิ่นให้มาแค่ 6 ชุดเด้อค่ะ นะคะ นะคะ แนวทางของแม่ FC นะคะ ส่งมาทางไลน์นะคะ ตำลาววันที่ 24 เดือน 9 68 นะคะ เพิ่นบอกว่าเลขโตวิน โตวินจะมี 3 มี 0 มี 7 มี 4 นะคะ จับคู่ให้ 6 คู่นะคะ 30 37 34 07 04 74 นะคะ กลับด้วยนะคะ กลับด้วยวันที่ 24 เดือน 9 68 นะคะ เพิ่นบอกให้กลับด้วย เพราะว่าเลขงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ให้กลับทั้งบน มันกลับมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพิ่นให้นนทิยามาเล่าแทนก็บ่เป็นหยังค่ะ แม่เพิ่นก็เลี้ยงหลานนะคะ เลี้ยงหลานแต่งตัวให้หลานไปโรงเรียนก็สิยากจักหน่อย ทำมาหากินก็บ่ว่ากัน ให้แนวทางมาก็โอเคแล้วนะคะ FC ก็คือสิบ่ว่านะคะ ให้นนทิยามาบรรยายแทนนะคะ สรุปว่าเดี๋ยวนนทิยาลอกออกมาให้นะ แนวทางของแม่ FC ตำลาวนะคะ งวดที่ผ่านมานี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เข้า 52 กับ 29 นะคะ ข้างล่างเข้าตัวกลับ ข้างบนเข้าตัวตรงนะคะ งวดนี้ตำลาวของแม่ FC งวดวันที่ 24 ตุลาคม งวดวันที่ 24 กันยายน 2568 นะคะ ขอโทษเด้อค่ะ เว้าผิดนะคะ ตำลาวแม่ให้ตัววินมา มี 3 มี 0 มี 7 มี 4 นะคะ สามารถวินในนี้จับคู่ได้นะคะ ถ้าเพิ่นจับให้บ่ถูกใจนะคะ แม่แล้วจับให้จะมี 30 37 34 นะคะ 07 04 74 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลกลับด้วยบนล่างนะคะ เป็นแนวทางตำลาวของแม่ FC นะคะ เขาก็เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักว่าจะมาตรงกันบ่นะคะ จั่งของพี่วาดนี่ก็ลงให้แล้วนะคะ ของพี่วาดลงให้แล้ว สำหรับมื้อนี้ก็ลงให้ของแม่ FC แล้วก็จะมีของพระอาจารย์หนองปืออีกนะคะ เพิ่นขอแก้มือใหม่ เดี๋ยวนนทิยาจะลงให้ตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่าแต่ละคลิปเราจะลงห่างกันอยู่ 2 ชั่วโมงกว่านะคะ จะลงติดๆกันบ่ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็อยากให้ลงเป็นเวลานะคะ ทาง YouTube เพิ่นจะลงเป็นเวลาให้นนทิยาจัดทีละช็อตทีละช็อตลงเป็นเวลา เพื่อว่าเพิ่นจะยิงโฆษณาเข้าได้นะคะ ถ้าลงแบบรัวๆเลยก็บ่รู้จะจัดบ่เป็นระเบียบค่ะ นะคะ ต้องลงเป็นเวลา อย่างน้อยๆก็ต้องห่างกันแต่ละคลิปนะ ห่างกัน 2 ชั่วโมงนะคะ สรุปในคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางของแม่ FC ตำลาวนะคะ หลายๆท่านหลายๆคนก็อยากให้นนทิยาขอแนวทางแม่ลาวมาให้นะคะ มาต่อเนื่องนะคะ ถูกผิดก็บ่ว่ากัน เพิ่นก็ลงทุนบ่หลายนะคะ ก็ 5 บาท 10 บาทนะคะ เล่นเพราะเป็นสีสันบันเทิงนะคะนนทิยาก็บ่ได้สนับสนุนนะคะ เพราะว่าเฮาก็ซื้อพอหอมปากหอมคอนะคะ เพราะว่าก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขมันจะออกตัวใดทางช่องเฮานี่เป็นแค่สื่อกลางเป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักถ้าบ่มีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ สรุปว่าในคลิปนี้เป็นแนวทางของแม่ FC นะคะแม่ FC งวดที่ผ่านมาเข้าบนเข้าล่าง แนวทางของเพิ่นนี่10 งวด 10 งวด เข้า6งวดหลุด4นะคะงวดที่ผ่านมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้กับเขาทั้งบนเขาทั้งล่างเดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบกันได้ค่ะงวดที่ผ่านมานี่ให้หลายคู่นะคะงวดนี้ให้น้อยนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ เข้า52กับ29นะคะสำหรับงวดนี้นะคะให้แค่6คู่นะคะ ให้บ่หลายเปรียบเทียบกันเลยนะคะงวดวันที่24กับงวดวันที่22นะคะ เปรียบเทียบกัน เพิ่นก็ให้ไปกลับบนล่างนะคะ เพิ่นบ่มีเวลาให้นนทิยาสัมภาษณ์บ่เป็นหยังค่ะนนทิยาบรรยายได้นะคะ เราแทนได้นะคะ อันนี้งวดที่ผ่านมา เข้าบนเข้าล่าง สำหรับงวดนี้งวดวันที่24ตำลาวของแม่ FC นะคะ จะไว้แคปหน้าจอไว้เขาก็มาลุ้นนำกันตอนเย็นๆนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของแม่ FC นะคะ ให้โชคให้หมานขอให้เฮงๆปังๆนะคะ